ครับ
เอาตรงๆโลด
อื
ครับผม
หางเดียวรุ่นใหญ่ไฟกระพริบมันต้องหางเดียว
ม
โอ้ ครับผม
เอา
ใช่
อืม
ว่า
โค้งสุดท้ายเลยเนี่ย
โอ้ฟันธงไปเลยนะปู
เออ ฟังท่งเลย
แนวทางของปู่บึงกาฬนะครับเนาะ
ผมเนาะโอ้พี่น้องเลย
ครับผม ยังทั่วที่มาเห็นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้
อ่า
คือว่าปู่ก็อยู่ไกลเนาะครับเนาะ ก็ต้องเดินทางไปไกลคือว่านั่นล่ะอืมมันก็มีมีโอกาสได้มาเห็นปู่
นะตัวเป็นตัวเป็นเป็นตัวเป็นเป็น
มื้อนี้นะครับเนาะ ครับเป็นๆเลยครับอยู่ที่ครับ
<laughs>
ทุกครั้งก็ได้รับโทรศัพท์
อ่า งวดที่ผ่านมา
ครับผม
เก้าเจ็ด หกหนึ่ง
โอ้
หกหนึ่ง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ แตกบนแตกล่างเลย
ครับผม
โอ้ครับผม
โอ
สมสมส้มอยู่กับที่เฮาตามหาเนาะ
อ่าแต่มาหาปูเลย
ครับผมได้มาหาปู่ด้วย นี่ครับผมกการนมัสการครับปู่ครับ
ครับผม
เออเจริญพรโยม
ครับผม
เอาสุขสำบายมันเสมอมันเชื่อเก่าเด้อให้เจ้าสุขอยู่ล้นซุ่มเจ้าผู้ทุกคนเด้อ
สาธุครับผม เอามาหอดปุ๊บปู่กะให้อ่า ความรื่นเริงเลยครับเนาะ
อ่า
คือผู้เฒ่าสมัยก่อนพ่อกัน
เอา
ย่างไปพ่อกันปุ๊บนี่ เห็นกันนี่ปุ๊บทักกันปั๊บ สุขเสมอมันเสมอมันเพื่อเก่า
โอ
อืม
ขอให้ซุ่มมือเจ้า
้
มีอยู่ไม่กิน
โอ้พระเจ้าถือว่าจังสี่เลย
ครับผมอืม
คือแทนคำสวัสดี
ครับผมเพราะว่าสมัยก่อนนี่เพิ่นไปใช้เพิ่นก็สิทักทายกันด้วยพญา
คำพญาเก่า
โอ้
ครับพญา
เด้
โอ้ปูปู
แต่เก่ามวนเด้
เพิ่นเอิ้น ครับเพิ่นเอิ้นว่าพญาเนาะกับมาปูเนาะอืมครับผม
อืมเออ แต่ว่าอั่น
เป็นจังไดอยากให้สุขแท้ๆเป็นจังได
อืมเฮ็ดจังไดค่อยสิสุกแท้ปู
อ่า
สุกเฮ่ตึมตึมไปพร้อมเนี่ย
เออเออ
สุขยุคนี้เนาะก็
ครับ
อืม
ต้อง นี่แล้วล่ะ อันสุขถ้าสุขทางใจก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมมันบ่สุขทางโลกก็ต้องมีเงินใช้จ่าย
ครับผม ครับ ครับ
จ่ายมีเงินมีทรัพย์
อืม
คันเป็นหนี้ก็เป็นทุกข์
ครับผม
เออ
ขาดบ่ได้คือปัจจัยสี่เนาะปูเนาะ
เออแม่น
อื
ครับผม
ม
สุขทางโลกคือปัจจัยสี่นี่แหละมาพร้อมกันทนทุกอย่าง
อืม
ครับ
ปูงวดที่แล้ว เก้าเจ็ดเจ็ดสามตัวเม็ดเดียว
อืม
ครับผมอันให้ฟังเนี่ยปูงวดที่แล้วได้มาจากไหนเก้าเจ็ดเจ็ดกับหกหนึ่งนี่ปู
อ่า
โอ้ข้อยไป อยู่ลำพูนยังวะ
โอ
โอ้
บัดนี้ข้อยเคยไปอยู่นั่นแม่นบ่
ถึงว่า
ครับ
ครับผม
บัดนี้ข้อยไปฝันเห็น
โอ
โอ้ฟันไปเกี่ยวเพิ่น
้
เออฝันว่ามีบอลลูนมานั่นน่ะ
โอ
โอ
บัด้นี้อัน
้
ใบโพยเขาว่านลงมานั่นนะ
โอ
ครับ
้
แล้วก็มีแต่เจียงคู่กับใบโพยลงมาแม่นบ่
ครับผม
ข้อยก็เลย อันให้เพิ่นไป ข้อยมันหังแบบว่าคนใจง่ายข้อยน่าสิเขียนเก้าเจ็ดเก้าไปนำแม่นบ่
โอ
นี่ข้อยผัดมาให้เราอันเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าเก้าสองไปจังซั่น
้ โอ
อ่า
เออ
้
แต่ว่ามื้อ ไอ้พ่อเฮงโทรมานี่
ครับ
มหาเฮงโทรมาข้อยให้เราอั่น
ครับ
หนึ่งหกข้างล่างกับศูนย์หกเด้
อ่าศูนย์หกห้
โอ
นึ่งหก
ครับผมอืม
เออ
แล้วก็สามตัวเก้าเจ็ดเจ็ด
เออ
อืม ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่างวดนี้ข่อยมันว่าที่ให้พ่อใหญ่เฮงมหาเฮง
ครับผม
ครับผม
เราแบบว่าเราเว้าฉะฉานหน้าไปไสเราก็เว้าแบบให้คนได้ม่วนได้หยังข่อยว่าที่ให้เราหางเดียวนะ
อืม โอ้
โอ้สาธุสาธุ
ครับผมอืม
หาง
ครับ
ครับผม
เดียวแบบว่ากันแบบว่าบ่ประมาทนำก็บ่กันละ
ครับ
เอาตรงๆโลด
อื
ครับผม
หางเดียวรุ่นใหญ่ไฟกระพริบมันต้องหางเดียว
ม
โอ้
โอ้
ครับผม อืม อืม
อ่า
อืม
เออ
รุ่นใหญ่มาปู
เออ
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 รุ่นใหญ่ไม่ต้องลีลามาก
อืม
อืม
โอ้เพิ่นเขียนไว้นี่
อ่ะ
หลายคนทั้งบ่เอา
อื
นี่
มเอ้าเป็นไปได้จังไดปูที่ว่าหลายเบา
อืม
บ่เอาเอาหางเดียวเลยมือ
อืมหางเดียว
เอา
สุดท้าย
บานนี่
อืม
ว่า
โค้งสุดท้ายเลยเนี่ย
ค่ะ
โอ้ ฟันธงไปเลยนะปู
เออ ฟังท่งเลย
โอ้ใช่นี่แขน
ครับผมอืม
เออ
เลย
อืม
<coughs> เพราะว่ามันได้ไปภาคเหนือ
ครับผม
อืม
บัดนี้บ่แม่นอยู่ลำพูนเลยบัด
อืม
บัดนี้อยู่แม่สายหม่องสะพานมิตรภาพหม่องสะพานควมไปท่าขี้เหล็กกันแหม
โอ้ ครับผมปูปู
เออค่อยค่อยไปอยู่นั่นแปดปีพุ่นเด้
ปูไปอยู่หันบ่
เออสองพันห้าร้อยสามสิบก็อยู่
โอ
โอ้แต่ก่อนผมคือหมู่จากปูคืออยู่หุ่นไหม
้
โอ้ยข่อยอยู่
ผมก็ไปเที่ยวอยู่คนดูดูเลยปู
ข่อยอยู่ทำผาจุ๋ม
โอ
อยู่นำอาจารย์วิชัยเด้
้ ครับผมอืม
เออ
ทำคุณตีปัว
อยู่ในถ้ำพุ่นนะ
เออปลูกลิ้นจี่ให้เราอันบาดนี้ลิ้นจี่เราได้ขายแล้วปั่นจนว่าเราไปสร้างศาลาบักเจ็ดสิบล้านพุ่นเนาะ
โอ้ <laughs> ครับผม อืม
สมัยก่อนบ่เจริญเด้แม่สายอ่ะ
แม่นครับผมอืม
อืม
ยังเป็นทางอันเล่นเดียวเนาะ
เออ
อันทุกมื้อนี้สี่เลนฮอดไม่สายหรอกปู
โอ้ย
อืม
พวกไทยใหญ่ขามมา
อืม ครับ อืม
เขาเจ้ามาทำงานอยู่นั่นหลายมาอยู่แถวนั้น
อืม ครับผม อืม
พวกไทยใหญ่
ครับผม
ปูฝันไปพอคือเก่าบ่ปู
ฝันไปพุ่นแล้วไปที่คำไปท่าขี้เหล็กพม่าพุ่น
โอ้
โอ
โอ้
้
ที่ที่คอยหัวหน้าบิณฑบาตสายพม่าเด้
โห โอ้
ที่
ครับผม
หกโมงเช้าไปยืนอยู่สะพาน
อืม
เออ
เขาจะเฝ้าข้ามไปเพราะเพิ่นเปิดประตูเพราะเขาแล่นต่ำล้มเด้
โอ
เขาที่เฝ้าเขามา
้ ครับผม ก็เสียมาเอาของ
ฟังเขาคือยังปล่อยเป็ดนี่
ครับผม
รวยเขามาโลดเขาต้องไปยืนอยู่
อืม
โอ
กลางสะพาน
้
อืม ครับผม
<coughs> แล้วเขาไปบิณฑบาตฟังพม่า
นี่ว่ารุ่นใหญ่ตามใครไม่เป็น
เออ
เออ ครับผมแม่น
เอาไปโตรถ
เออ
อืม
เขียนลงไป
เอาเขียน
โอ้ ครับผมเขียนเอา
อ่า
เม็ดเดียวโค้งสุดท้าย
ครับ
ห้าห้าศูนย์
โอ้
เขียนลงไป
ห้าห้าศูนย์
เออ
ครับ
แล้วก็เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ถุยไงเนาะปู
อืม
เออเท่านั้นละ
โอ
พอ้นั่นล่ะ
เออขั้นเก้าสองมันดังแล้ว
อืม
เอาตัวเดียวนี่ละ
เอาไปรวย
มันบ่จังบ่เปลี่ยงเงิน
ครับ
อ๋อเฮารุ่นใหญ่ไฟกระพริบเฮาต้องปล่อยหางเดียวโลด
แล้วครับผม อืม
ไปรุ่นใหญ่
อืม
เออ
เออนี่คือ
เออเป็นแนวทางแต่ว่าก็มั่นใจแล้วยังกล้าให้
ครับ อืมครับผม
เออ แม้นมันผิดมันพลาดก็หางเดียวเท่าละ
ครับผม
แม่นนะครับผมปู
มันต้องติดของเฮาแล้วบ่บนกับล่างละ
อืม
อื
อืม
ม
อืม
โอ้นี่คือ
เพราะว่าข่อยไปยืนอยู่หม้องสะพานท่าขี้เหล็กแม่นบ่
ครับ
ครับผม
บาดนี้เพิ่นเดเงินให้ข่อยนี่นะเด
อืม
เดเงินให้
ครับเพิ่นใส่บาตรซ้ำเพิ่นใส่บาตรบ่ปู
เออห้าร้อยห้าสิบตัวนี้ล่ะ
โอ
โอ้เพิ่นได้ให้ห้้าร้อยห้าสิบ
อืม อืม
อื
ที่มา
ม
อืม
ที่มาของห้าห้าศูนย์ครับพี่ครับ
อืม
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 บาดนี้มีพ่อใหญ่หนึ่งเฒ่าๆบาด
อืม
อืม
เอาไก่มาให้ข่อยตัวหนึ่งแหม
โอ
โอ
ไก่
้
้
ข่อยก็เลยมั่นใจเลยล่ะว่าเก้าหนึ่งว่ะ
โอ้ครับผม
ได้ไก่มาตัวหนึ่ง
เออ
อืม
อืม
อ
นั่นแหละ
ื
เอาเท่านั้นล่ะ
ม
ครับ โอ้สามตัวบนสองตัวล่างเม็ดเดียว
เออ
ปล่อยรุ่นใหญ่เนาะ
รุ่นใหญ่ไฟ
เออ
รุ่นใหญ่
กระพริบ
เออ
ครับผม
อ่า
คนเอา
บ่บ่มากเก็บพ่อเนาะปู
เออเจ็บคอ
น้ำลายเหนียว
อืม
ครับผม
อืม
เอาพี่น้องสาธุให้เขาเด้อให้เขาต้องงวดอีซะ
ครับผมอืม
อืม
อืม
งวดแปดเก้ากับเขาล่างตรงๆนะปูเนาะ
เออ
อืม
มึงได้เข้าศูนย์เก้าเจ็ดแม่นบ่เก้าหนึ่งแม่นบ่
อ่า ครับผม
ครับผม
แล้วมาเข้าแปดเก้า
อ่า
เออตรง
อืม
ครับผม
ๆแล้วก็มานี่ละเก้าเจ็ดเก้าอันให้เก้าเจ็ดเจ็ด
อ่า
ครับ
แล้วก็หกหนึ่ง
กับหกหนึ่งนั่น
ของทั้งหมดทั้ง
อืม
เออ
รางหมดที่ผ่านมา
ลองคนว่าว่าเราบ่ได้ให้หกหนึ่งหนึ่งหกเราให้หกสี่เพิ่นน่ะมันตามมื่นบ่
<laughs> มีจริงๆพี่น้องนะ
<laughs> เออ
เออ
แอดของแอดมินมีอยู่พอโทรมาสัมผัสปู
พอแย่นมหาเฮงเราเขียนลงชัดคืออย่างนี้
อ่า
ครับผม
เนาะ
รู
อืม
เออ
ประบุไว้เลยว่าเป็นลางพร้อม
อืม อืม
เออของผู้อื่นนี่ยังให้แปดหนึ่งหกเลยแปดหกหนึ่งเลยมือโค้งสุดท้าย
เออ ครับผม
อื
ครับ
แต่พอใหญ่มหาเฮงนี่เขียนให้เราเลย
ม
โอ้ครับผม
ศูนย์หกหนึ่งหก
อืม
สี่หก
ครับอืม
แต่ว่าไปวงกลมผิดตัวศูนย์หก
วงกลมศูนย์หกครับผม
<laughs>
เออ
เออ
อ่า
เดี๋ยวมันก็บ่หลายหางสามหางอืม
ครับผมอืม
นี่เอาหางเดียวโลด
ปาโถ
อืม
เออเพิ่นโทษโลด
โอ้
อืมแตกทั้งพวก
เออ อืม
ไก่ก็ได้มาพระเจ้าไก่มาถวายบ่ปู
โอ้ยไก่นั่นน่ะ
ไก่นี่ไก่สดบ่ปู
ไก่บักไก่โจรไก่ตีพันพม่าพุ่น้
โอ
โอ้
ที่ให้อุ้มเอา
อืม ยังขันเอกเอกเอกอยู่เด้อครับเด้อเอฟ
อ่า
ซี ครับ
อืมโอ
โอ้เพิ่นแบบที่เอาแบบเพี้ยแบบเพิ่นเจ็ดแปดหางนี่โว้ย
้
เออ
อืม
บ่มีพลาดเราเขียนไปแต่ว่านี่ก็มั่นใจเอาหางเดียวแล้วเฮามันรุ่นใหญ่
ครับ ครับผม
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ครับผม เออ
รุ่นใหญ่หางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง
ครับผม
อ่า
โอ้
เออ
ห้าห้าศูนย์
เออ
อืม
อ่า
เก้าหนึ่ง
นี่เม็ดเดียวแท้
อืม
อืมบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
คันมักคันมักสองหางเฮาสิเอาหนึ่งห้าศูนย์แม่นบ่เอ็มร้อยห้าสิบอะแ
ครับผม ครับผม
อ่า
ต่นี่เฮาเอานี่โลด
เอ
โอ
โอ
เออ
อ
้
้
แล้วมันก็มาหลายคืนแล้วก็เหรียญห้าหมู่นั่น
ครับผม
ครับ
เห็นเหรียญห้าหมู่นั่น
โอ
อ๋อ
ปูเห็นเหรียญ้ห้า
เหรียญห้าเห็นเหรียญห้าสิบไปจั่งซั้น
โอ้
อ๋อ
พอดีเขียนไว้หลายๆคืนเลย
ครับผม
โอ
ข้อยก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้ละไว้ให้
้
โอ้
มหาเฮงว่ะ
ครับผมก็เลยเกิดความมั่นใจเนาะปูเนาะ
เออ เอออืม
อืมครับผม
อืม
มั่นใจครับ เอฟ ซี ครับ ตัวนี้แหละแข็ง
รุ่นใหญ่
ๆเออ
อืม
รุ่น
ไฟกระพริบตัวเดียว
ครับผม ตัวเดียวโคตรหมดเออ
แคนแคน
เข้ามาหลายงวดแล้วนะ
เข้ามาหลายงวดเลยพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวมึงซื้อๆเลยพี่น้องเด้อแตก
เห็นชัด
ครับ
เป็นแตก
อย่าดูเฉยๆนะครับเนาะ
อีหลีอันนี้
อืม
ว่าแนวทางปูมาหลายหางเนี่ย
ๆอ่า
ครับ
เอาฝากฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะสำหรับแนวทางปู่บึงกาฬครับผม
ครับผมอืมโอ้ส่วนสิเดมาหาปูกับบ่ธรรมดาเด้ครับ
อืม
เออบ่อยู่ไกลเนาะครับเนาะได้มีโอกาสมาเจอปูครับ
มา บางที่กับบ่พอ
ครับผมแม่นครับผม
อืม
ติดต่อยากเสียเหลือเกินอยู่ในเขาในป่าบ่
อืม ครับผมอืมนี่
สัญญาณก็บ่ค่อยมี
แม่นครับ
โทรก็ขาดขาดหายหายพี่น้องเอ้ย
อ่า ครับ ไล่สดก็บ่ได้บ่มีสัญญาณครับ ผมก็ต้องทำคลิปสั่นไว้เนาะครับเนาะ
อ่า
อ่าครับผม อ่า
เฮงๆปังๆด้วยกันครับผมสำหรับแนวทางปู่บึงกาฬครับ
ครับ อ่าโศกๆมันๆครับผม